อ้าวไม่มีเสียงด้วย อ้าวสีน้ำเงินได้เฉย อ้าว เฮ้ยตอนนี้กลายเป็นง่ายเฉยอะ เดี๋ยววันข้างหน้าค่อยหาเกมใหม่ๆมาเล่นนะ สีเขียวต้องออกกันแล้วมั้ง สีเขียวสีม่วงนะ อืม ต้องรีบเล่นแล้วล่ะ เมมเต็มนะ เฮ้ยแพ้ป่ะเนี่ย แพ้ ลงต่อไม่ได้นะ แพ้จริง ย้อนนะ โอเค <coughs> เมื่อกี้มันแพ้เพราะอะไรวะลืม เหมือนเดิมนะ <coughs> ไม่ให้โฆษณาวิ่ง เฮ้ยอย่างนี้ยากแล้วว่ะ เฮ้ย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  เสียงสูง สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ก็จะเป็นเกมลูกบอลสีนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า คนปัจจุบันจะชอบกันไหมนะครับ แต่ก็ รู้สึกว่ามันก็สนุกดีไปอีกแบบนะครับ มันมันเพลิน มันเพลินมากกว่าที่จะสนุกหรือมันนะครับ อันนี้มันจะเป็นการตัดเข้าโฆษณาแต่ว่าผมจะ ตัดมันทิ้งไปแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ไม่รู้ว่า จะบอกชื่อว่าอะไรนะ ผมไม่รู้จักชื่อเกมนะ แต่ว่าเห็นว่ามันแบบ เพลินๆน่ะ เล่นแก้ เล่นแก้เครียดไม่ได้นะ แต่เล่นแก้เบื่อได้ เล่นแก้เซ็งได้นะ เออ อันนี้ผมเล่นมาถึงเจ็ดสิบสามแล้วนะ อาจจะเล่นไปถึงสักร้อยสองร้อยอะแล้วค่อยเลิก ผมว่านะ มัน เด็กมันไม่เล่นแล้วอะเกมแบบนี้อะปัจจุบัน ผมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นให้ใครดูนะในตอนแรก จริงๆมันเป็นเกมถามว่า เอ่อ ใช้สมองไหมไม่รู้ แต่ว่ามันใช้เวลาแน่นอน เพราะว่ามันคิดได้เรื่อยๆนะ คิดได้เรื่อยๆ คิดนานๆเลย อย่างเงี้ย เนี่ยผมมีสิทธิ์แพ้แล้วนะ ผมไม่รู้ว่าใครจะดูออกไหมนะ แต่ว่ามันตันนะ ส้ม ส้มตัน คือเดี๋ยวผมทำไปสักร้อยสองร้อย อี พี อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะมา เฉลยนะว่ามันเล่นยังไง แต่ตอนนี้ผมแพ้นะ ผมถอยกลับก่อน เพราะว่าไปต่อไม่ได้ มันถอยกลับได้ห้าครั้งนะ ฟรีๆ เกมนี้เล่นฟรีนะ ไม่เสียตังค์สักบาท อืม คือถ้าผมเงียบเนี่ย ไม่ได้ไปไหนนะ จะบอกว่าคิดอยู่ เอ้ย แพ้อีกแล้วอ่ะ อืม ไม่สกอร์แพ้อีกแล้ว แพ้ครั้งที่หนึ่งแล้วเนี่ย เจ็ดสิบสาม จะไปถึงไหมเนี่ยสองร้อยอ่ะ ยังไม่แพ้ ยังไม่แพ้ ยังไม่แพ้เลยนะตอนนี้ ถึงเจ็ดสิบห้าเปล่า อ๋อ อืม โอเค ถึง เจ็ดสิบห้า นะครับ ก็ถ้าหากว่า เอ่อ จบ เจ็ดสิบห้า ยังไงอันเนี้ยเดี๋ยวผมอาจจะ เอ่อ ขอตัวก่อนนะครับ กะว่าจะเล่นวันละ ห้า ตานะครับ แล้วก็ เอ่อ เสาร์อาทิตย์เนี่ยอาจจะเป็น เอ่อ สิบ ตานะครับ ก็ ตอนนี้เกรงว่าตัวเมมอ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะเต็มด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ อาจจะมาเร็วไปเร็วนิดนึงนะครับ อ้าวแพ้เฉย โอ้ my god โอเค ขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อาจจะประมาณนี้เท่านี้ครับ เอ้า มีคน มีคนมา